สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ อันนี้ผมอยู่ที่วัดพลมณี เป็นการบวชบรรพชา บรรพชาหมู่นะฮะ
ประมาณนี้แหละเดิน
เพิ่งเริ่มไลฟ์
เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปเยอะ
ก็ท่านใดที่ อยู่ในเขตลาดกระบังนะครับวันนี้มีบรรพชา หมู่นะครับที่วัดพลมณี
ผมไม่พอใจเลยค่ะ
ลุงดำลุงดำ
จ้า
วันนี้ เป็นเจ้าภาพบวช
อ้าวได้เลย
ผมผมเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อ่านี่พ่อเจ๊
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งมองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่า รูปนะรูปนะ หนึ่งสองสาม
คนเยอะมากครับอยู่ที่วัดพลธรรมสการครับ อยู่ที่วัดพลมณีนะครับ อ่า ท่านวันนี้งานอะไรนะครับ
อุปสมบทหมู่โยม
อุปสมบทหมู่นะครับวัด
วัดพลมณี
พลมณีนะครับ
ใกล้แล้วใกล้จะเป็นพระกันแล้ว
อ่าใกล้จะเป็นทั้งหมดกี่รูปครับท่าน
ทั้งหมดยี่สิบห้ารูป
ยี่สิบห้ารูปนะครับอุปสมบทหมู่ ฤดูร้อน
ฤดูภาคฤดูร้อนแล้วก็ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน
ครับก็กี่พันกี่วัน
ทั้งหมดจะห้าวันแต่ถ้าโยมที่ว่าอยากจะบวชมากกว่านี้ก็บางทีเขาก็บวชต่อก็มีแล้วแต่ตามกำลังที่เขาต้องการแล้วแต่เขาอยากจะบวชว่าศรัทธาเท่าไหร่ไม่กำหนดแต่ว่าอย่างน้อยคือห้าวันจะบวชแล้วก็ไม่ได้แค่บวชอย่างเดียวมีวิปัสสนากรรมฐานมีอะไรอย่างนี้ด้วยก็น่าจะได้อะไรพอสมควรในตอนเสร็จไป
อนุโมทนาครับสาธุครับท่านครับ
เจริญพรโยม
บรรยากาศที่วัดพลมณีนะครับ จะพูดอะไรไหม วันนี้เอาใครมาบวชครับ หลานหลานนะฮะ อ๋อกลับบวชกี่วันครับ พรรษาหนึ่งเลยโอ้อนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับสาธุครับ โอเคนะครับ วัดพลมณีนะครับคนเยอะมากคนเยอะมากนะครับ บรรพชา สวัสดีจ้า บรรพชานี่เป็นเขียนอย่างนี้ป่ะ
สกปองผมไหมคะ
เอาเลยครับ อุปสมบทหรือบรรพชาหมู่ อุปสมบทหมู่ใช่ป่ะ อ่า โอเคครับตอนนี้ อยู่ที่วัดพลมณีนะครับ อุปสมบทหมู่ยี่สิบห้ารูป คนเยอะมากๆอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ อ้าวสวัสดีจ้า แหมเข้ากล้องเลยนะเนี่ย เข้าไปแล้วเนี่ย
ลูกหลานบวชกัน
ครับผม เอาใครมาบวชครับวันนี้
หลานนี่
หลาน คนไหนคนไหน
คู่แฝดคู่แฝด
อ๋อแฝด สวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ยายยาย
นู่นไงเสื้อน้ำเงินอยู่นู่น
ยายยายเขาอยู่ทางนี้
อ๋อยายยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ยายแอ๋วยายแอ๋ว
อ่า
ยายแอ๋ว
อ๋อโอเคเมื่อกี้เจอป่าละ
นี่ยายแอ๋ว
สวัสดีครับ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  สวัสดีอีกรอบครับ ตอนแรกเขาจะให้มาพรุ่งนี้ สวัสดีจ้ะจะให้มาพรุ่งนี้ผมมาวันนี้เลย วัดพลมณีนะครับ คนเยอะมาก สวัสดีจ้าสวัสดีครับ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  ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ไปหาตามข้างหลังดิตามบรรยากาศ
ไม่พี่จอนใช่ไหม
มันใกล้ สีแดง
อย่าพูด
ถ่ายรูปกับสส นานจะเจอที ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ
คนเยอะมาก ขอบคุณนะครับ
ค่ะ แล้วค่ะด้วยนะคะ
วัดพลมณีนะครับ วัดพลมณี ยังน่าอีกน่าจะอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะน่าจะอีกครึ่งชั่วโมง ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ
เดี๋ยววนมาขึ้นนะครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันเร็วไปหน่อยเลยจริงๆมันต้องสามล้านกว่า
สามล้านกว่าคนดู
เออ
ตอนนี้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
จอน
จ๋า
ก็ถามว่าได้พักได้นอนได้หลับไหมคะ พี่จอนต้องลงมาจับพอยเมนให้
อะไรนะ ขมักเขม้น อะไร นะ
พี่จอนเข้าไปไหมคะ
อ่าได้ครับได้อ่าจับจับให้หน่อย
จอนเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ตรงนี้ครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะคะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม mini heart หน่อยค่ะ หนึ่งสองสามขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสามกดไลค์หน่อยค่ะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามขออีกภาพค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ใช่คุณแม่นั่ง หน้าคนหนึ่งแม่
ขอปูขอปูพายไม่แน่ขอปูพายไม่แน่ ขอปูพายไม่แน่
ถึงสามล้านยัง
พี่จอนสี่สี่ล้านแล้ว
สี่ล้านแล้ว ยังไม่ได้ทำ พี่จอนไหมคะ ยังไงสีม่วงอีกคนหนึ่งอ่ะพี่มันจะได้สมดุล สีม่วงอีกฝั่งหนึ่ง สีม่วง
เอาเลยครับ
เชื่อ เชื่ออยู่
งานเยอะเลยท่าน ที่มันลื่น อิ่มอิ่มน้องขอถ่ายรูป
ได้สิมา แม่แม่มาแม่มาแม่มาด้วยกัน
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยยิ้มสวยหนึ่งสองสาม
ยิ้มยังไงใส่แมส
รอละ เลยอย่าถ่ายอย่าถ่ายผมอีกนะ
ท่านใด อ่าพระนาคนะครับเดินมาลาใส่กันคุยเลยนะครับ
ไม่เอาไม่เอา วัดพลมณีนะครับวัดพลมณีนะครับ อากาศดีดี สวัสดีอ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีครับมาใครครับ
รักษา
ครับผม ตานผม
บุญรักษา
สาธุครับสาธุครับ นี่อร่อยมากสวัสดีจ้าสวัสดีครับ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  นี่อร่อยอร่อยอร่อย เอาเลยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับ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  สวัสดีครับพี่สบายดี
สวัสดีครับ
อ่าออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยอ่า วัดพลมณีนะครับ อ่าแนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรครับ ฮะ
ไตเติ้ลครับ
ไตเติ้ลเรียนที่ไหนครับ
มาเรียนอะไร
มาเรียนอะไรชั้นไหนครับ
มหนึ่ง
มหนึ่ง โยสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ น่ารัก
ร้อนเนาะ
ร้อนร้อนร้อนใช่ ทานน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ โอเค วัดพลมณีนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับอุปสมบทหมู่ยี่สิบห้ารูป วัดพลมณีครับ ไอชิปไอชิป
เฮ้ยดูดิ
ของข้าวของหวานเรียบร้อยเลยดูดู
กินใหญ่เลยอ่ะ
ดู ของข้าว แต่ต่อด้วยของหวานโอ้โหทีมงานครับเป็นไงสุดยอด
ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขอไข่ลูกเข้าเก้าห้าหนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร ครับหนึ่งขอไข่ขอเข้าห้าเก้าหนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งคันนะครับ สองทอเท่าพระคังสามสองห้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร ครับสองทอเท่าพระคังสามสองห้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
หลบไม่พ้นหรอก
กรุณาเลื่อนรถด้วยคุณโยม
โอเค วัดพลมณีนะครับอุปสมบทหมู่วันนี้ยี่สิบห้าลูก ร้อน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ อ่านี่มีของหวาน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกๆคน
สวัสดีค่ะพวกเรา มาของงานซาลาเปาแล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะมาแจก สายบุญเนาะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ไม่มีหรอกว่าเราอยู่ไหนกัน โคราชมาไกล บวชเพื่อน
โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับสวัสดีครับ